สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก ปอบอีเหลืองและอีตาเป็ด พูดให้แต่คนอื่น หาว่า เนี่ย โพสต์แบบนี้ ไปค้นของเขา จริงเขาโพสต์สาธารณะ แต่การวิพากษ์วิจารณ์ของคุณ มันสมควรเหรอ มันสมควรไหมล่ะ ปล่อย ปล่อยให้ทุกคนเขาคิด อ๋อเนี่ย มันเป็นจริงไหมไม่เป็นจริงไหม แต่สิ่งที่คุณล่ะ คุณทำล่ะ เมื่อเดือนที่แล้ว พวก คุณยังบอกว่า อีตาเป็ดไม่เคยส่งข้อมูลให้ ไม่เคยส่งข้อมูลให้ มีแต่คุยกันเล็กๆน้อยๆ นิดๆหน่อยๆ แต่ในทางกลับกัน คุณได้ทุกอย่าง คุณได้แชท คุณได้รูป คุณรู้ คุณพูดทุกอย่าง แล้วต่อมา อีตาเป็ดก็ออกมายอมรับเองว่า ส่งข้อมูลให้ทุกคน ส่งข้อมูลให้ สาวจัน ส่งข้อมูลให้ แม่นอกไส้ เพราะพวกเขาปกป้องมัน อันไหนล่ะ อันไหนคือความน่าเชื่อถือ อันไหนคือความน่าเชื่อถือของมึง ปอบอีเหลือง มึงบอกว่า เนี่ย ไอ้ไหลซอยคลิปถี่ยิบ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 เนี่ย ไม่มีใครเขาสนใจ ไม่มีใครเขาสนใจเขาไปนู่น นาดงดอกนู่น มีวันไหนมีคลิปไหนไหม ที่มึงไม่พูดถึงไอ้ไหล มีไหม ถ้าบอกว่าไม่มีใครสนใจ กูว่าหนึ่งในนั้นไม่ใช่มึง หนึ่งในนั้นไม่ใช่มึง กูเห็นมึงสนใจไอ้ไหล ทุกคลิป แล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่มึงบอกว่าโอ๊ยไม่มีใครสนใจกู ไม่เป็นไรหนึ่งในนั้นคือมึงสนใจกู มึงสนใจกูมากๆด้วย ตอบกูทุกคลิป ที่มึงบอกว่าที่มึงอยากจะดูคือพ่อแม่ตีกันเหรอ เอาคลิป มึงอยากดูคลิปนั้น มึงอยากดู มึงอยากรู้ มึงอยากเห็น ให้ลูกมึงเอาคลิปของลูกมึงยืนพิงกำแพง ฟังว่าแม่ขึ้นมาพูดอะไร เอาออกมาโชว์ก่อน ว่าลูกมึงก็ตอแหลไง พวกมึงตอแหลไง เอาออกมาโชว์สิ ว่ามายืนมายืนฟังมายืน ข้างกำแพงอ่ะพิงกำแพง ดูแม่ฟังแม่ เห็นว่าแม่วิ่งขึ้นมาเอามาโชว์ก่อน แล้วเอามาโชว์สิว่าวันนั้นน่ะให้ให้อีให้อีตับเป็ดเอาออกมาโชว์สิให้ลูกนอกไส้มึงเอาออกมาโชว์ ว่าวันนั้นน่ะ ไอ้ไหลไปทะเลาะเสียงดังอะไรที่บ้านมึง อีตับเป็ด ไอ้ไหลไปทะเลาะอะไรเอาออกมาโชว์สิมีทั้งภาพและเสียงนี่ กูอยากเห็นเหมือนกัน ว่าสิ่งที่ไอ้ไหลพูดน่ะมันมันจริงหรือเท็จอ่ะ เอาออกมาโชว์หน่อยสิกล้องบ้านมึงอ่ะกูว่าน่าจะสเปคเดียวกันนะกับกล้องบ้านไอ้ไหลอ่ะ ภาพชัดเสียงชัด เอาออกมาสิ แม้แต่เรื่องการหย่า แม้แต่เรื่องการหย่าพวกมึงยังปล่อยให้เขาว่าไปนู่นนี่นั่น ทำไมไม่เอาออกมาโชว์ล่ะทั้งภาพและเสียง เดี๋ยวปอบอีเหลืองก็จะเอามาพูดอีกนะว่าไม่จำเป็น เอาออกมาทำไม นั่นน่ะสิเอาออกมาทำไม แล้วปอบอีเหลืองก็เหมือนกันพูดอะไรก็พูดได้อยากให้คนนู้นคนนี้เอาภาพออกมา เขาก็เอาออกมาให้ดูว่าเนี่ย หมายเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้ คนมาส่งหมายเนี่ยเป็นแบบนี้ เขาก็แสดงว่าแสดงความบริสุทธิ์ของเขา เขาก็ออกออกเอาออกมาทำคลิปให้แล้ว เออ แล้วมึงล่ะ ไม่ภูมิใจเหรอ ลูกสอบได้เนี่ยเทียบกับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลย ไม่ภูมิใจเหรอกูอยากดูรูปจัง กูอยากดูรูปจังเลยว่ามึงตอแหลไหม อืมมึงตอแหลไหม อยากดูจัง ว่าอีหนูหน้าตายังไงนะเรียนเก่ง สอบสอบเข้ามหาลัยสอบเข้าอะไรนะโอ้กูก็จำไม่ได้อ่ะ กูอยากดูจัง ว่าหน้าตามันเป็นยังไง อย่าเอามาแต่อวดโอ้ โอ้อวดอะ โม้ไปวันๆ มัน ใครๆเขาก็พูดได้แต่มึงอ่ะขยันขยออยากดูหลักฐานจากคนนั้นอยากดูหลักฐานจากคนนี้ เอาหลักฐานออกมาโชว์หน่อยสิ ลูกมึงคนไหน เอออีหนูคนไหน อีเท้าอีตีนคนไหน หน้าตาเป็นยังไง แม้แต่รูปของลูกมึงมึงยังไม่มีนะ ไม่มีปัญญาเอาออกมาโชว์ ฉันไม่มีไม่มีความจำเป็นเอ้าคนอื่นมีความจำเป็นที่จะต้องเอาออกมาโชว์เหรอ ก็พวกเขาอยู่ในกระแส เอ้าแล้วมึงเสือกโพสทำไมอ่ะอยู่ในกระแสนะถ้าโพสแล้วอ่ะแล้วลูกมึงก็เหมือนกัน มึง มึงเอามึงเอาออกมาอวดโอ้โอ้อวดอ่ะ เอามาโม้ว่าลูกมึงเก่ง โชว์หน่อยสิ โชว์หน่อย อย่ามัวแต่อยากจะดูหลักฐานของคนอื่นหน่อยหน่อยเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะมึงบอกว่าเห็นไหมเนี่ยช่องสาวจันเนี่ย เออ มาขอข้อมูลมาขอนู่นนี่นั่นเห็นไหมเนี่ย เอ่ออีตับเป็ดส่งให้แล้ว ลบเนี่ยแสดงว่า เขาไม่อยากมันเป็นข้อความสำคัญ มันเป็นข้อความสำคัญที่ ส่งแล้วลบเนี่ย เออ เพราะว่าไม่อยากให้แคป มึงไม่คิดบ้างเหรอถ้าถูกกันเนี่ยมึงจะพูดทันทีเลยนะถ้าอยู่ฝ่ายเดียวกันเนี่ยมึงจะพูดทันทีเลยว่าสงสัยเขาจะเขียนผิด พิมพ์ผิดแล้วเขาก็ลบ ถ้าเป็นฝ่ายเดียวกันนะมึงจะแก้ตัวไว้แบบนี้ แต่เนี่ยมันฝ่ายตรงข้ามมึงระบบข้อมูลสำคัญ ไม่ว่าฝ่ายไหนไม่ว่าฝ่ายของสาวจันหรือฝ่ายของ อีตาเป็ด ถ้ามันสำคัญเขาลบ มึงก็รู้นี่แสดงว่า ถ้าลบปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ใช่ว่าพิมพ์ผิด มันคือคนคนนั้นไม่สำคัญ ไม่สำคัญเขาเขาไม่เคยไว้ใจและเชื่อใจเลย เหมือนอย่างที่เขาส่งข้อความถึงมึงไง ปอบอีเหลือง มันส่งพิมพ์แล้วก็ลบ เพราะมันไม่เคยไว้ใจมึงเลยอีสัตว์มึงรู้ตัวไว้ด้วย อีตับเป็ดส่งข้อมูลให้มึงพิมพ์แล้วให้มึงอ่านแล้วก็ลบแล้วก็ลบ แต่เดี๋ยวนี้มันส่งรูปส่งนู่นนี่นั่นมันไม่ลบ เพราะมันกำลังยืมปากมึง ด่าคนนู้นด่าคนนี้ มันไม่ลบ ถึงมันจะลบมึงก็แคปไว้แล้วเพราะมึงก็ รู้ รู้นิสัยของมันดีว่ามันเป็นแบบไหนมันไม่เคยไว้ใจและเชื่อใจใครเลย มันอยากได้แต่ผลประโยชน์จากคนคนนั้นคนคนนั้น ตอนนี้มันกำลังมันคิดว่ามันได้ผลประโยชน์ ได้ประโยชน์กับสิ่งที่มันทำคือส่งข้อมูลให้มึงด่าเป็นปากเป็นเสียงแทนมัน แต่สิ่งที่มึงพูดน่ะมันคือตรงกันข้าม มันตรงกันข้ามมัน มึงอยากจะเห็นแต่ข้อมูลคนอื่นแต่ข้อมูลของพวกมึงไม่เห็นอยากจะเอามาโชว์เลย โชว์หน่อยสิ อวดอ้างหน่อยสิ ทั้งของอีตับเป็ดทั้งของลูกมึงนะ อี อีไม่มียางอาย ไปแคปเอาของคนอื่นมารูปไม่มีปัญญาหาคอนเทนต์เอง